สำหรับที่เห็นอยู่เลยนะครับ คือน้ำมันโอเมก้านะฮะ ไอตัวน้ำมันโอเมก้าเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆจะได้มาแบบนี้นะครับ การผลิตเนี่ยจะต้องระวัง เริ่มตั้งแต่ขบวนการปลูกเลยนะครับ ขบวนการปลูกเนี่ยจะต้องปราศจากสารเคมีที่เป็นพิษ ให้มันเป็นธรรมชาติจริงๆ ได้เป็นออร์แกนิกจริงๆ เมื่อเราได้เมล็ดมาแล้วเนี่ยนะฮะ ล้างเสร็จนะครับ ก็ทำการเอาไปตากแห้งด้วยอุณหภูมิที่ไม่เกิน 60 องศา เราจะใช้เมล็ดที่แก่เต็มที่เลย หลังจากนั้นเนี่ยมาปอกเปลือก เมื่อปอกเปลือกเสร็จก็มาเลือกอีก เมื่อเลือกเม็ดได้ก็เอาไปหีบเย็น หลังจากเราหีบเย็นแล้วเนี่ยนะครับ ขบวนการต่อไปของเราก็คือเอาไปผ่านกระบวนการเอากลูโคไซยาไนด์ออก ไอตัวที่ทำให้อาเจียนแล้วก็ท้องเสียนะฮะ หลังจากนั้นขบวนการนั้นเราก็มาผ่านขบวนการดูดกลิ่นออก กลิ่นพวกนี้มันจะเหม็นนะฮะ เราดูดกลิ่นออก หลังจากนั้นก็มากรอง พอกรองแล้วก็ได้น้ำมันใสๆ ซึ่งขบวนการเหล่านี้ต้องป้องกันออกซิเจน ป้องกันน้ำไม่ให้มันเข้าไปกระทบโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์โอเมก้าที่เราพบแล้วเราบริโภคเข้าไป จะได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้บริโภค การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วดาวอินคานะครับ อันดับแรกเนี่ยขอให้ดูความเชื่อมั่นของบริษัทที่ผลิตนั้นได้รับความเชื่อมั่นมากขนาดไหน เช่นใบรับรองการผลิต อย. ฮาลาล ISO GMP Codex หรือว่า HACCP ซึ่งใบรับประกันเหล่านี้เนี่ยทางบริษัทเรามีครบหมดนะครับ เราผ่านกระบวนการขั้นตอนการพิสูจน์เหล่านี้หมดนะครับ ถ้าทุกคนเลือกซื้อควรจะดูตรงจุดนี้เป็นจุดแรก